วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลตำรวจเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ได้กล่าวถึงการเดินทางไปประเทศอังกฤษว่าไปเพราะเรื่องสุขภาพดูแลร่างกายตัวเอง ส่วนดีลลับหรือไปพบกับใครใช่หรือไม่ พลเอกประวิตรกล่าวว่าไม่ได้พบใคร เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ามีข่าวไปพบกับนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีจริงหรือไม่ พลเอกประวิตรกล่าวว่าตนจะไปพบได้อย่างไร ตนไม่เจอกันมา สิบแปด ปีแล้ว ผู้สื่อข่าวถามอีกว่าไม่ได้มีการโทรศัพท์พูดคุยกันใช่หรือไม่ พลเอกประวิตรปฏิเสธพร้อมกล่าวว่าไม่มี โทรก็ไม่มี ไม่เคยคุยกัน เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงการประชุมกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐจะมีการกำชับอะไรหรือไม่ พลเอกประวิตรกล่าวว่าก็เรื่องทั่วๆไปของสสใหม่เพื่อให้ปฏิบัติตามกฎของสภา เมื่อผู้สื่อข่าวถามต่อว่าจะมีการพูดถึงการโหวตประธานสภาด้วยหรือไม่ พลเอกประวิตรปฏิเสธทันทีว่าไม่ยังไม่มีการพูดคุยกัน ต้องดูว่ามติในพรรคเป็นอย่างไร ส่วนจะเป็นไปในรูปแบบฟรีโหวตหรือรูปแบบมติพรรคตนยังไม่รู้เลยต้องประชุมก่อน และเมื่อถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างพลเอกประวิตรกับพรรคเพื่อไทย หากมีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี กรณีต้องฝ่าทางตันทางการเมือง พลเอกประวิตรกล่าวว่าไม่ทราบ ก่อนจะเดินขึ้นรถกลับทันที